ใครผ่านมาอยุธยานะคะ แวะก๋วยเตี๋ยวเรือพรเพ็ญเลยค่ะ หน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะ ชามละ 20 บาทจ้า ก็จัดกันไปเลยนะคะ รสชาติไม่ต้องปรุงค่ะ กินได้เลยค่ะ เส้นดีนะคะ น้ำดีค่ะ หมูดี ลูกชิ้นดีค่ะ อื้อฮือ เครื่องก็สตาร์ทเลยค่ะ วันนั้นฝนตกหนักนะคะ แวะกินเลยนะคะ กินคู่แคบหมูค่ะ แคบหมูก็เด็ดค่ะ กรอบๆเค็มๆนะคะ ชามหนึ่งผ่านอย่างไวค่ะ ชามสองก็ต่อเนื่องมาเลยจ้า ดูหน้าตาสิคะ จริงจังแค่ไหนคะ กินยังจริงจังกว่าทำงานเยอะค่ะ โอ้โฮ กินเพลินเลยค่ะ กินเพลินจริงๆ อร่อยแบบอร่อยเยอะเลยค่ะ ปากนี่ตะโกนสั่งเต้าหู้ทอดไปแล้วนะคะ แหม่ ฟินจริงๆ แคบหมูห่อสองก็ต้องมาค่ะ เพราะแคบหมูดีค่ะ กรอบมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ อื้อฮือ สุดยอด เส้นอะไรก็อร่อยทั้งนั้นค่ะ หมดไป 4 ชามค่ะ ต่อด้วยเต้าหู้ทอดนะคะ เต้าหู้ทอดข้างนอกกรอบๆค่ะ ข้างในนุ่มๆนะคะ น้ำจิ้มดีๆค่ะ กินเสร็จก็ต่อเนื่องมาที่หนมถ้วยค่ะ ของเขาเป็นถ้วยเล็กๆนะคะ แต่รสชาติแบบดีค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองนะคะ เด็ดจริงๆค่ะ เยี่ยมค่ะ